เทศบาลนครเชียงใหม่ครั้งแรก เมื่อวันที่ 2 มิถุนายน 2564 ขอยกมือค่ะ เห็นชอบ 23 เสียง ขอบคุณค่ะ เอามือลงได้ค่ะ เทศบาลนครเชียงใหม่ครั้งแรก เมื่อวันที่ 2 มิถุนายน 2564
2564 ตามมติสภาเทศบาลนครเชียงใหม่ ได้กำหนดให้มี 2564 ตั้งแต่วันที่ 10 วัน เพื่อปฏิบัติให้เป็นไปตามพระราชบัญญัติเทศบาล พ.ศ. 2496 และที่แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่ 15 วรรคแรก และระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยข้อบังคับการประชุมแก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่ 2 พ.ศ. 2554 ข้อ 22 จึงเรียกประชุมสภาเทศบาลนครเชียงใหม่ สมัยสามัญสมัยแรก ประจำปี พ.ศ. 2564 ตั้งแต่วันที่ 3 มิถุนายน
โรจนเสาวภาค
แขวงศรีวิชัย ในฐานะเลขานุการคณะกรรมการตรวจรายงานการประชุม ขอแจ้งสภาเทศบาลทราบว่า คณะกรรมการตรวจรายงานการประชุม ได้ประชุมเพื่อพิจารณาคัดเลือกประธานคณะกรรมการตรวจรายครับ
มีสมาชิกท่านใดจะขอแก้ไขถ้อยคำในรายงานการประชุมสภาเทศบาล
แขวงศรีวิชัย ตามบันทึก การประชุมสภาเทศบาลนครเชียงใหม่ทั้งสองชื่อนะครับ ผมคิดว่า ลำดับที่ 4 น่าจะเป็นนายประสิทธิ์วงศ์สำลี
คุณท่านชัยพรแสนสิงห์แล้วก็ท่านปิยจักรเรืองศรีนะคะ กราบขอโทษท่านนายกด้วยค่ะ อ๋อเลขานุการนายก ขออภัยนะ
ทุกท่านนะคะ ตามพระราชบัญญัติเทศบาล พ.ศ. 2496 และที่แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่ 4 โทษค่ะ และที่ 10 วัน นับแต่วันประกาศผลการเลือกตั้งนายกเทศมนตรี มาตรา 48 ทับ 3 วรรค 3 ระบุว่า การประชุมเพื่อแถลงนโยบายของนายกเทศมนตรี ให้กระทำโดยเปิดเผยสมาชิกสภาเทศบาลทุกคนที่มาประชุมด้วย ต่อไปนะคะ ระเบียบข้อบังคับการประชุมสภาท้องถิ่น พ.ศ. 2547 พ.ศ. 2554 หมวด 10 การแถลงนโยบาย ข้อ 123 วรรค 2 ระบุว่า เมื่อผู้บริหารได้แถลงนโยบายต่อสภาท้อง
เรียนท่านสมาชิกสภาเทศบาลนครเชียงใหม่และผู้บริหารทุกท่าน ตามที่ได้มีประกาศคณะกรรมการการเลือกตั้งเรื่องผลการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่เมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม พุทธศักราช 2564 ประกาศผลการเลือกตั้งให้กระผมนายอัศนี บูรณุปกรณ์ ดำรงตำแหน่งนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่ กระผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับความไว้วางใจจากประชาชนในเขตเทศบาลนครเชียงใหม่ เลือกให้กระผมมารับมาตรา 48 พระสัตว์ แห่งพระราชบัญญัติเทศบาลพุทธศักราช 2496 และที่ได้แก้ไขเพิ่มเติมจนถึงปัจจุบัน และมีความสอดคล้องกับรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 ตลอดจนนโยบายของรัฐบาลกฎหมาย ระเบียบที่เกี่ยวข้องกระผมจึงขอแถลงนโยบายการบริหารราชการ 9 ด้านดังนี้ ด้านที่ 1 ด้านการปกป้องเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ กระผมจะปกป้องเทิดทูนและจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์เชิดชู
อนุญาตกล้องผมก่อนนะครับ กล้องผมก่อนนะครับผมครับ1 2 3ครับ ขออนุญาตเอาเรือลงนิดหนึ่งครับฟังได้ครับโอเคครับผมครับ
ไปนะคะเป็นพระพิฆเนศ
ครับมองกล้องผมนะครับ
ค่ะสำหรับปลัดรองปลัดมอบให้ท่านนายกนะคะ
กล้องอื่นต่อเลยครับ ขอบคุณครับ แป๊บนึงนะครับ
ด้านนี้ได้ค่ะ
ตัวการจัดเก็บที่ลดลง90%จะเป็นของช่วงปีก่อนๆนะครับในช่วงปีนี้เองก่อนที่ผมจะเข้ามารับตำแหน่งก็ได้มีการดูคร่าวๆนะครับว่าจะมีงบประมาณที่หายไปอยู่ประมาณ300กว่าล้านก็คือจาก 1,600 ล้านเหลือ 1,300 ล้านนะครับ ตรงนี้เองก็ต้องมีการจัดสรรที่ มากขึ้นในช่วงสัปดาห์แรกที่ผมเริ่มทำงานนี้เองก็จะมีการคุยเรื่องงบประมาณเป็นอย่างแรกเลยเพราะว่าจะทำอย่างไรให้การจัดสรรงบประมาณไปในทางที่ดีเพื่อประโยชน์ของพี่น้องในช่วงนี้คือต้องมีการแก้ปัญหาเร่งด่วนด้วยนะครับ ก็จะมีแผนมาจาก หลายภาคส่วนนะครับร่วมกับทางจังหวัดเชียงใหม่ด้วยที่จะมีการเตรียมจุดฉีดวัคซีนแล้วก็มีการดูแลเรื่องความสะอาดกับสุขภาพของพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลครับอย่างที่ผมแจ้งไปในตอนแรกนะครับก็ต้อง ทุกอย่างจะไปด้วยกันหมดทั้ง ฝ่ายนิติบัญญัตินะครับฝ่ายสภาฝ่ายทางข้าราชการและที่สำคัญที่สุดก็คือทางภาคประชาชนครับที่จะให้ความร่วมมือแล้วก็มีการ การเสนอแนวความคิดแล้วก็นำมาร่วมกันครับเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดให้กับพี่น้องชาวเชียงใหม่ครับ การจัดสรรเพื่อเพิ่มพื้นที่ทำกินครับให้กับทางพี่น้องประชาชนที่อยากได้พื้นที่ทำกินที่มากขึ้น ต้องการมีพื้นที่ขายของที่มีราคาถูก มีการจัดสรรโดยทางเทศบาลนครเชียงใหม่ทั้งหมดนะครับ ตรงนี้เองก็หวังว่าจะเป็นการช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายในการเช่าที่พื้นที่ทำกินของประชาชนได้ครับ
ในช่วง
มี2เรื่องนะครับ ก็จะขอเชิญชวนทุกท่าน จองแล้วก็เตรียมฉีดวัคซีนกันนะครับ เพื่อให้เกิดภูมิคุ้มกันที่มากที่สุดนะฮะแล้วก็ในส่วนที่2เองก็ขอการ์ดอย่าตกทุกอย่างยังต้องดำเนินการไปอย่างเดิมนะครับ เพื่อให้เชียงใหม่เรา ปลอดภัยจากเชื้อโควิด -19 ตัวนี้นะครับ แบ่งงบประมาณแบ่งแผนเป็นหลาย ๆ ส่วนนะฮะก็คือส่วนที่จะต้องมีความจำเป็นเร่งด่วนก่อนนะฮะตรงนี้เองจะต้องนำงบประมาณมาใช้อย่างเต็มที่ แล้วก็ถ้าผมจะบอกว่าเป็นงบประมาณ ฟุ่มเฟือยในส่วนถัดมานะครับ ตรงนี้จะต้องมีการลดทอนค่าใช้จ่ายตรงนี้ลงครับเพื่อให้ทำให้เกิด ประโยชน์ที่มากเท่า จะที่สุดนะครับ อัตราส่วนที่ลดลงด้วยนะครับ เพราะว่าทางขยะ300กว่าตันที่อยู่ในเขตเทศบาลก็จะมาจากประชาชนข้างในเขต แล้วก็มาจากนักท่องเที่ยวด้วย ถ้านักท่องเที่ยวลดเองนะครับค่ากำจัดค่าขนถ่ายก็จะลดลงไปตามอัตราส่วนครับ ตรงนี้เราก็จะมี หลาย ๆ อย่างที่เคยทำกันมานะฮะแล้วก็จะดำเนินการต่อไปก็คือเรื่องการคัดแยกขยะ เรื่องการทำปุ๋ยจากเศษกิ่งไม้ ตรงนี้ก็ช่วยกันได้ค่อนข้างเยอะ และที่สำคัญที่สุดก็จะอยู่ในภาคประชาชนครับ ที่จะต้อง ร่วมกันรณรงค์เรื่องการคัดแยกขยะกับเรื่องการทิ้งขยะต่างๆครับ ผมจะเข้าไปดูให้ดีที่สุดนะครับ เพื่อเกลี่ยมาทำโครงการที่สำคัญกับพี่น้องประชาชนก่อนครับ